ดูดวงชาวราศีมีน ชะตาชีวิต ดวงรวยสุดไม่รู้ตัว ลึกลับแอบรวย โชคชะตาของท่านเป็นอย่างนี้ ในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ท่านสามารถสนับสนุนทางช่องได้นะครับ โอนเงินสนับสนุน สนับสนุนทางช่องนะครับผมทางช่องจะได้ดูดวงของท่านนะครับให้มากนะครับผมทำคลิปใหม่ๆเรื่อยๆนะครับผมครับดวงชะตาของชาวราศีมีน รับลึกแอบรวย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตรับทรัพย์ โชคชะตาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน โชคชะตาของชาวราศีมีนไม่ธรรมดาครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงรวยสุดไม่รู้ตัว ลึกลับแอบรวย ครับผมเราก็เปิดไพ่ย้ำดวงชะตาดูกันเหตุการณ์ไปเรื่อยๆนะครับกับเรื่องราวต่างๆ โชคชะตาของท่านไม่รวยให้รู้ไป เพราะตกตำแหน่ง The Star The Star บ่งบอกถึงแสงสว่างได้ส่องแสงมาสู่ตัวท่าน แต่ท่านแอบรวยนะ ในดวงชะตาจะเปิดเผยไม่ได้ ถ้าเปิดเผยแน่นอนครับ มันดูดีดูเด่นดูปัง แต่เจ้ากรรมนายเวรที่เข้ามาทวงหนี้ทวงถามกับปัญหาต่างๆนะครับ ไม่ได้แปลว่าถึงหมายถึงเงินนะ หมายถึงโชคชะตาที่ท่านนะครับเคยทำไว้อดีตชาติ เขามาทวง พอมาทวงแล้วโชคชะตาของท่านอาจจะรู้สึกนะครับ เจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า เพราะฉะนั้นถ้าท่านปิดวาจาให้เงียบ แอบรวยเงียบๆรวยสุดๆ ไม่มีใครรู้ นับแสงสว่างบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน เทน้ำลงในนะครับ ในแม่น้ำจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ทุ่งข้าวจะเหลืองอลาม เหลือกินเหลือใช้ มีใช้ไม่ขาดมือ นับหานคู่จะแช่มชื่น หัวใจจะพองโต เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับผมเจริญรุ่งเรือง และจะมีโชคมีลาภมีเงินทอง มีบารมี มีวาสนาบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน โชคชะตาของท่านต้องปกปิดซ่อนเร้น ห้ามพูดเยอะ ถ้าพูดเยอะจะไม่ดี เพราะฉะนั้นท่านลองสังเกตโชคชะตาของคุณดู ถ้าคุณรู้สึกว่ารวยรวยอยู่ แล้วก็ล่วงลงมาเลย มันเกิดอะไรขึ้น พูดเยอะ เจ้ากรรมนายเวร เจ้ากรรมนายเวรเขาฟังอยู่นะครับ ท่านจะรู้สึกตกต่ำเบี้ยดินนะครับผม และโชคลาภเงินทองบารมีวาสนากำลังจะเข้า จะถูกรางวัลใหญ่ก็ถูกขัด เพราะฉะนั้นท่านเคยได้ยินคำว่าเลขจะมาเองอย่าพูด อย่าเลขหลุดเลขลอย เขาเกิดขึ้นแบบนี้กันตั้งเยอะแยะเจอผู้คนเยอะแยะมากมาย ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นมันตกตำแหน่งยาจก โอกาสที่จะได้มันต้องเงียบแอบรวยดีกว่าแอบนั่งหัวเราะไม่ต้องไปเบ่งกับเขานะครับผมใครๆก็อยากเบ่งทั้งนั้นแหละครับว่าข้าพเจ้ามีโชคมีลาภข้าพเจ้าดวงดี แต่ว่า ถ้าข้าพเจ้าดวงไม่ดีอ่ะ นะครับผม ก็ต้องปิดวาจาให้เงียบอย่าไปพูดเยอะนะครับผมเพราะว่าสิ่งที่มองไม่เห็นเขาฟังอยู่นะครับมันรู้สึกหมั่นไส้ นะครับผมเขาไม่ยอมหรอกไอ้นี่เผาบ้านพ่อแม่ข้าไว้ในอดีตชาติ เอ็งอย่าคิดรวยเลยฝันไปเถอะ เพราะฉะนั้น คนเราไม่อยากจะไปคิดถึงอดีตอดีตมันจบไปแล้วเพราะไม่รู้ชาตินี้ทำคุณงามความดีแล้ว เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนจงสร้าง คุณงามความดีแล้วปิดวาจา ท่านจะเจริญรุ่งเรืองสุขสมสมหวังดังใจหมายจะได้รับข่าวดีทรัพย์สินเงินทองอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาวงล้อแห่งวัฏจักร นับได้จัดแจงตามแบบแผนประเพณีจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองรวยรวยรวย นะครับแสงสว่างได้บังเกิดขึ้นกับตัวท่านพระอาทิตย์ส่องแสงลงมาแผดเผาสิ่งไม่ดีได้มาลายหายไปสิ้นปู่ฤาษีจะส่องแสงเปิดทางให้แก่ท่านท่านจะได้ไล่ลำแห่งความสุขบังเกิด เอาชะตาชีวิตจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมายจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ปรับปรุงได้เจรจาได้ต่อรอง ได้ม้าพยองเกิดขึ้นในโชคชะตาครับจิตใจที่อ่อนโยนจะทำให้ท่านมีความสุขสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตกล้าได้กล้าเสีย กล้ายืนหยัดกล้าต่อสู้กล้าแข่งแย่งชิงดีซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้าเตรียมตัวมีเฮร่ำรวย นะครับผมอยู่ให้เงียบอยู่ให้เป็นอย่าไปต่อสู้ยื้อแย่งกับใครเสียเวลาเปล่ามันได้เงินก็สู้ไปสิแต่มันไม่ได้เงินนะสิ ครับไม่ได้เงินจะไปสู้ทำไมให้เสียเวลาโชคชะตาของท่านจะได้ค้นพบได้เจอเนื้อคู่คู่แท้กับใครบางคนจะได้มีลูกหลาน นะครับจะได้สืบทอดตระกูลต่อไป นะครับผมมีเงินทองเข้ามานะครับผมมีเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาและก็มีผู้มีบุญเข้ามา มันก็คะปะปนกันไปนั่นแหละ เพราะฉะนั้นโชคชะตาท่านควรที่จะต้องมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังมุ่งตรงไปข้างหน้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยปกปักคุ้มครองรักษาจะเจอคนชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายคบไม่ได้ ท่านก็ควรที่จะต้องเดินอ้อมเอาในหัวมีเมฆหมอกจิตใจที่ตกต่ำเบี้ยดินสำหรับศัตรูหมู่มารลงดาบเขาเองช่วยไม่ได้ครับความสับสนงงงวยจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านจะรู้ว่าคนนี้ดีหรือไม่ดี เอาไงกันแน่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ว่าเขาจะเป็นคนดีหรือเป็นคนไม่ดี ครับจะได้ปรับปรุงแก้ไขมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตา ความเร่าร้อนจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ปรับปรุงได้เจรจาได้ต่อรองได้ริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีได้มองหาใครบางคน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาสนับสนุนก็แปลว่าเทพเทวดาเข้าข้างท่านนั่นเอง ท่านจะได้มีโชคลาภเงินทองนะความรักเข้ามาจะเกิดความฮึกเหิม อัศวินถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดี ท่านจะได้มองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงแก้ไขได้ริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี บุญบุญกุศลวาสนาส่งผลหนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนแปรผันให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์ นะครับปกปิดอย่างเดียวนะครับอดทนอย่างเดียว อดทนอดกลั้นนะครับปกปิดอย่างเดียวอย่าไปสนใจ นะครับผมสร้างแต่คุณงามความดีสร้างทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเกิดผล นะครับผมแล้วท่านจะเกิดความเร่าร้อนอยากจะเปลี่ยนเดี๋ยวนี้ตอนนี้เหมือนกับขายที่ครับ เหมือนกับท่านต้องไปเซ็นสัญญาอะไรพวกนี้ครับมันต้องตัดสินใจเดี๋ยวนี้ทันทีทันใด จะได้ปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาตกตำแหน่งถือตะเกียงส่องแสงหาจังหวะโอกาสแก้ไขปรับปรุงในดวงชะตา เพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่านจะได้ค้นพบเกี่ยวกับเรื่องความรัก นะครับการงานของคุณมีเกี่ยวพันเกี่ยวกับเรื่องความรัก ความรักของคุณจะได้นะครับเจอการตัดสินใจดาบสองไขว้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นระวังคิดให้ดีให้รอบคอบก่อน นะครับจงคิดถึงวันแรกที่เขามาจีบเราหรือเราไปจีบเขา เป็นยังไงครับสวยไหมสวยหล่อไหมหล่อวันแรกตาตึงอยู่ในจิตใจแล้ววันนี้ทำไมไม่เหมือนเดิมแล้วล่ะ ชาวราศีมีนอดทนอดกลั้นครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks นะครับหรือออนสนับสนุนทางช่องได้ ครับผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนขอให้ทุกคนรวยรวยรวยปีใหม่นี้รวยรวยรวยนะครับสวัสดีครับรวยรวยรวยครับ